สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูกัณณัฐ จันสิริชยา ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มที่ 2 เรายังอยู่ในหน่วยที่ 3 เรื่องของเวลา นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 104 กันนะคะ วันนี้เรามาดูสิคะเด็กๆว่าเราจะมาเรียนเรื่องของการอ่านและการเขียนบันทึกกิจกรรมหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ระบุเวลา ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการอ่านและการเขียนบันทึกกิจกรรมหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ระบุเวลาได้ เข้าเนื้อหากันเลยนะคะเด็กๆ ไปดูตัวอย่างค่ะ การอ่านและการเขียนบันทึกกิจกรรมหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ระบุเวลา จากตัวอย่างบันทึกของเด็กชายอนวัฒน์ขยันเรียน ในวันพฤหัสบดีที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 เด็กชายอนวัฒน์ตื่นนอนเวลา 5 นาฬิกา รับประทานอาหารเช้า เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที ไปโรงเรียนเวลา 7 นาฬิกา และกลับถึงบ้านเวลา 16 นาฬิกา ออกกำลังกายกับคุณพ่อเวลา 17 นาฬิกา รับประทานอาหารเย็นเวลา 18 นาฬิกา ทำการบ้านเวลา 19 นาฬิกา และเข้านอนเวลา 20 นาฬิกา นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในแบบฝึกหัดเป็นการพิจารณาบันทึกของเด็กหญิงสุขใจอารมณ์ดี แล้วให้เราตอบคำถามนะคะ วันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2562 เวลา 6 นาฬิกา เด็กหญิงสุขใจตื่นนอน เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีอ่านหนังสือ และเวลา 7 นาฬิกาอาบน้ำ ต่อไปเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีเขารับประทานอาหารเช้า และ 8 นาฬิกา 30 นาทีทำการบ้าน ต่อไปนะคะ เวลา 12 นาฬิการับประทานอาหารกลางวัน เวลา 13 นาฬิกาดูโทรทัศน์ และเวลา 15 นาฬิกาเล่นกีฬา ต่อไปนะคะ เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนะคะ ก็คือ 17 นาฬิกาทำความสะอาดบ้าน ต่อไปค่ะ 18 นาฬิการับประทานอาหารเย็น และ 19 นาฬิกาทบทวนการบ้านและอ่านหนังสือ และสุดท้ายนะคะ 20 นาฬิกาเด็กหญิงสุขใจเข้านอนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการตอบคำถามนะคะ ข้อที่ 1 เหตุการณ์ในบันทึกของเด็กหญิงสุขใจ อารมณ์ดีเกิดขึ้นเมื่อใด นักเรียนก็มาดูว่า เกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2562 นักเรียนก็เขียนนะคะว่าวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2562 ต่อไปเป็นข้อที่ 2 ค่ะ เด็กหญิงสุขใจทำการบ้านเวลาใด นักเรียนมาดูที่ตารางนะคะ เด็กหญิงสุขใจทำการบ้านเวลา 8:30 น.นะคะ ต่อไปเป็นข้อที่ 3 ค่ะ เวลา 15.00 น.เด็กหญิงสุขใจทำอะไร นักเรียนก็กลับมาดูตารางที่เขาบันทึกไว้นะคะว่าเวลา 15.00 น.ก็คือเล่นกีฬา ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เด็กหญิงสุขใจทบทวนการบ้านและอ่านหนังสือเวลาใด นักเรียนก็ตอบว่า เวลา 19 นาฬิกานะคะ หรือ 19.00 น.ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ เวลา 17.00 น.เด็กหญิงสุขใจทำอะไร นักเรียนก็ตอบว่าทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็คือเวลา 17.00 น.นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการบันทึกกิจกรรมของนักเรียนนะคะ ที่ได้ปฏิบัติเมื่อวานนี้ นักเรียนสามารถที่จะเขียนบันทึกเอง โดยที่ไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ อันที่คุณครูจะขึ้นก็คือเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นบันทึกของเด็กชายมานะมั่นดี เขาบันทึกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม พ.ศ.
2562 ต่อไปเลยนะคะ เวลา 6 นาฬิกาเขาตื่นนอนนะคะ ต่อไปค่ะ เวลา 6:30 น.รดน้ำต้นไม้ เวลา 7 นาฬิกาอาบน้ำ ต่อไปนะคะ เวลา 7:30 น.รับประทานอาหารเช้า และเวลา 9:30 น.ทำการบ้าน ต่อไปนะคะ เวลา 12 นาฬิกาเขารับประทานอาหารกลางวัน และเวลา 13 นาฬิกาดูโทรทัศน์นะคะ ซึ่งเป็นช่วงบ่ายและต่อไปก็จะเป็นเวลา 15 นาฬิกาช่วยคุณพ่อล้างรถ และเวลา 17 นาฬิกาช่วยคุณแม่ประกอบอาหารเย็น ซึ่งเป็นช่วงเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เวลา 18.00 น.ก็คือรับประทานอาหารเย็น ต่อไปค่ะ เวลา 19.00 น.ทบทวนการบ้านและอ่านหนังสือ และสุดท้ายนะคะ ก็คือ 20 นาฬิกาเข้านอน นักเรียนสามารถที่จะบันทึกกิจกรรมของนักเรียนเองได้ โดยไม่ต้องเหมือนคุณครูนะคะ หรือถ้านักเรียนคนใดอยากจะเขียนน้อยกว่านี้ก็ได้ หรืออาจจะเขียนมากกว่านี้ก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นการอธิบายเกี่ยวกับการบันทึกกิจกรรมของนักเรียนนะคะ จะทำให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องของการอ่านและการเขียนบันทึกกิจกรรมได้มากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ